กากกาแฟที่ได้มาสดๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากจะใช้นานๆ ใช้ได้นานๆนะคะ เราควรจะเอาไปตากแดด ผึ่งแดดให้แห้งสนิทก่อนนะคะ ในกากกาแฟนะคะ มีธาตุไนโตรเจนค่ะ ซึ่งสำคัญต่อ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ แล้วก็มีโปรตีนที่พืชต้องการในการเจริญเติบโตเป็นอย่างมากค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ แล้วก็ยังมีโพแทสเซียมนะคะ ฟอสฟอรัส ที่ช่วยให้พืชต้นพืชของเราเนี่ยแข็งแรงทนทานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พริกนะคะ วันนี้ครูสงจะพาเพื่อนๆปลูกพริกนะคะ ปลูกยังไงให้พริกงามพริกดกค่ะ ไปดูกันค่ะ ต้นพริกที่มันเกิดขึ้นมานะคะ ต้นนี้ไม่ได้หว่านไม่ได้กล้านะคะ มันเกิดขึ้นมาเองจากดินที่เราผสมดินปลูกต้นบอนสีนะคะ ครูสงก็เลยจะย้ายไปปลูกในกระถาง นี่นะคะ ผงกาแฟที่ตากแห้งแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นดินปลูกนะคะ ดินปลูกปกติทั่วๆไปที่ทำเอาไว้แล้ว ส่วนกากกาแฟนะคะ กากกาแฟที่นำมา กากกาแฟนะคะครูสงก็จะนำมาเป็นส่วนผสมในการปลูกพริกนะคะ ปลูกพริกในวันนี้ เดี๋ยวเราจะผสมในอัตราส่วนของ ดินครึ่งกระถาง กระถางนี้กระถางหกนิ้วนะคะ ครึ่งกระถางก็จะใส่ ใส่ผงกาแฟตากแห้งประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ อ่า สองช้อน สามช้อนแบบนี้ แล้วก็ผสมเข้าไปเลยค่ะ ผสมในดินปลูกค่ะ ผงกาแฟนี้นะคะ เราจะใช้ผสมดินปลูกก็ได้ จะหมักโดยการหมักทิ้งไว้ เป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนหรือหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนก็ได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำปุ๋ยแบบใช้รด ก็ได้ หรือแม้แต่จะโรยหน้าดินนะคะ เพื่อบำรุงต้นไม้ พืชผักสวนครัว หรือแม้กระทั่งบอนสีก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้ครูสงทำในกรณีว่าผสมดินปลูกนะคะ นี่เลยค่ะ ผสมดินปลูกเพื่อจะปลูกพริกนะคะ พริก พริกขี้หนูสวนของเรานี่แหละค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ต้นพริก ต้นพริกที่ถอนออกมาแล้ว เราก็จะล้างน้ำสักนิดหนึ่งเพื่อให้เขาชุ่มชื่นนะ วันนี้พริกที่ครูสงจะปลูกนะคะ ก็ได้มาประมาณสามต้นด้วยกัน นี่นะคะ ถอนมาแล้ว อ่า มีต้นเล็กต้นใหญ่ เอ่อ จะบอกก่อนนะคะว่าการปลูกพริกเนี่ย ถ้าเขาต้นใหญ่นะคะ หรือยอดยาวแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้เขาแตกดีเนี่ย เราก็เด็ด เด็ดยอดของเขาข้างบนเนี่ยออกไปเลยค่ะ อ่า อย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็จะยาวนิดนึง ก็เด็ดออกไปเลยค่ะ อ่า การเด็ดยอดของพริกเนี่ย จะทำให้ต้นพริกของเราที่ปลูกใหม่เนี่ย เมื่อติดแล้วนะคะ เขาจะแตก แตกออกมาเป็นพุ่ม ต้นจะไม่สูง จะเป็นพุ่มสวยค่ะ อ่า อันนี้เราล้างน้ำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะปลูกกันในกระถางเลย ดินผสมกากกากกาแฟนะคะ แล้วก็จะมีกากใบชาผสมมาด้วย เพราะว่าร้านกาแฟเนี่ยเขาก็จะชงทั้งกาแฟทั้งชานะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้กระถางพริกหนึ่งกระถาง โดยมีพริกสามต้นด้วยกัน เสร็จแล้วเราจะไปวางลงใน พื้นดินนะคะ พื้นดินแบบนี้เลย พื้นดินแบบนี้เลยค่ะ เหมือนกับกระถางผักมะเขือของครูสงทั่วๆไป รากของเขานะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะแคระแกนอยู่ในกระถางเล็ก เพราะว่าเขาจะลงพื้นดินแบบนี้เลยค่ะ แล้วรากของเขาเนี่ยรากแก้วของเขาเนี่ยก็จะหย่อนลงไปที่พื้นดินค่ะ หย่อนลงไปที่พื้นดินแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะงามขึ้นมาโดยไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะนี่ก็ได้พาเพื่อนๆมารู้ประโยชน์เกี่ยวกับธาตุอาหารที่ได้จากกากกาแฟเรียบร้อยแล้ว มีเคล็ดลับดีๆก็บอกต่อนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูการปลูกพริกด้วยกากกาแฟแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามมาตลอดเลยสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ